ให้คุณฟังแม่งสุดยอดเลยเนี่ยนะฮะ คือขุนศึกสมัยก่อนเนี่ยนะฮะเวลาเขาจะออกรบเนี่ย เขาจะต้องเขาเรียกว่าถือเป็นหลักเกณฑ์เลย เป็นกฎเหล็กเลยนะฮะขุนศึกสมัยก่อนนะของจีนโบราณเนี่ยนะฮะ ถือเป็นกฎเหล็กเป็นสิ่งที่ต้องยึดถือเลยนะฮะหนึ่ง ถ้าจะออกรบสมัยโบราณนะเขาจะต้องพักผ่อนให้เพียงพอ ต้องพักผ่อนให้เพียงพอเพื่อให้พลังชีในตัวนี้มันสมบูรณ์ นะฮะสอง ห้ามดื่มสุรายาดองและของมึนเมา นั้นทำให้พลังชีเสื่อมโทรม นะฮะ ข้อที่สามนี้สำคัญมากก่อนที่เขาจะออกรบนะขุนศึกสมัยโบราณ จะมีกระจกไว้ประจำตัว เพื่อส่องดูราศีตัวเองเลย ส่องดูราศีดูโหงวเฮ้งดูราศีตัวเอง ก่อนที่เขาจะไปรบอ่ะนะครับ แล้วก็ ตอนที่เขาตื่นนอนตื่นนอนเนี่ยเขาจะเรียกว่า จะจุดเทียนเออแล้วก็ดูสีหน้าของเขาเนี่ยว่าสีหน้าเขาเป็นยังไงเกิดจากธาตุไหนมีราศีตรงไหนหมองบ้าง แล้วก็แน่นอนที่สุดมันมีอยู่ สามสี่ ลักษณะที่ ที่เอ่อ ถือว่าขุนศึกที่กำลังจะออกรบเนี่ยจะสังเกตตัวเองเลย นะฮะคือถ้าเกิดว่าเกิดสีคล้ำๆดำๆบริเวณจมูก นะฮะเกิดสีคล้ำๆบริเวณจมูกนั่นหมายความว่าการที่มึงไปออกรบเนี่ย หมดสิ้นอายุขัยแน่ๆคือตายโหงแน่นอนพูดง่ายๆนะฮะถ้าจมูกอีกคล้ำเป็นสีเหมือนขี้เถ้าถูกน้ำขึ้นมาตอนจะออกรบเนี่ยนะคุณขุนศึกดูแล้วเฮ้ยไอ้ห่าหน้ากูแม่งเป็นสีดำๆนะฮะนั่นคือ บ่งบอกว่าจะสิ้นอายุไขหมดอายุไขแน่ๆนะครับถ้าเป็นแบบต่อไปคือว่าสีดำ นะฮะสีชมพูระเรื่อเอ่อ สีดำเอ่อชมพูระเรื่อเนี่ยหมายความว่าตรงบริเวณอื่นเนี่ยมันมันมันสวยแต่ถ้าหน้าผากนะฮะหน้าผากสีดำ หน้าผากคล้ำคือตรงอื่นสีชมพูสวยหน้าผากเสือกเสือกคล้ำอย่างเงี้ยนะฮะหมายความว่าไปรบกลับมาพ่ายแพ้ ตำแหน่งยศถูกถอด นี่คือขุนนางจีนสมัยก่อนยึดเป็นหลักในการดูเลยนะ ถ้าจะไปออกรบปุ๊บโอ้ตำแหน่งหน้าอื่นตรงอื่นดีมากเลยแต่หน้าผากเสือกคล้ำนี่คือกลับมาลบเสร็จถูกถอดยศนะฮะหรือบางคนก็คือลบแพ้มันถูกในประเทศเลยก็มี นี่คือตำนานจากจีนสมัยก่อนเลยนะฮะ สุดยอดเลยนะ อันที่สาม ถ้ามีสีเขาเรียกว่าสีแดงคือมันอยู่ดีแล้วแม่งมันเกิดแดงผิดปกติขึ้นมา ผิดปกติขึ้นมาคือ มันแดงแดงจัดขึ้นมาเลยจากหน้าเนี่ยนะฮะหมายความว่ามันต้องเอ่อเขาเรียกว่าธาตุไฟถูกธาตุไฟกำลังรุกราน จะต้องเสียเลือดเสียเนื้อด้วยคมอาวุธ นะฮะจะต้องเสียเนื้อเสียเนื้อด้วยคมอาวุธแต่ถ้าเกิดว่ามันแดงแต่ว่าส่วนอื่นยังสวยยังดูดีนะครับก็คุณอาจจะไปรบชนะมาแต่ก็บาดเจ็บ บาดเจ็บกลับมาแต่ถ้าเกิดโอ้แดงผิดปกติ แล้วหน้าหมองมากโอ้อันนั้นคือตายในสนามรบแน่ๆ นะฮะนี่คือ ตำนานเลยนะฮะของขุนศึกสมัยก่อนที่จะออกรบจะพกกระจกไว้ดูราศีตัวเอง ผมกล้าการันตีว่าไม่มีซินแสคนไหนมาบอกคุณได้อย่างนี้นะ อันนี้คือสุดยอดของ